ไหมคะ
อ่า
ถามแน่นะฮะ
มีถามแทนด้วย
เดี๋ยวอย่าปิดมากครับ เพราะว่าตอนนี้ดูไม่เป็นแฟนคลับนะ
ครับ
ดูเหมือน
ขโมย
ขโมยนะโดนจับมานะหน้าปิดตาเลย
เออ เออเออ ดูเหมือนทำอะไรผิด
อ่ะถามแทนพี่เขาหน่อยถามแทนพี่เขาหน่อย
ค่ะวันที่21นี้มีได้ข่าวว่าจะมีคอนคู่แม็กเมย์ใช่ไหมคะ MM นะคะ
จ้า
อยากทราบว่าเตรียมพร้อมไปถึงไหนนะคะมีหวานหวานไหมหรือว่ารสชาติ
อ๋อ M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 
อะไรบ้าง ค่ะ
มีอยู่แล้วหวานหวานเนาะ
ใช่ครับก็มีใช่ครับ
น่ารักอะขายของให้ด้วย
ใช่ ก็เตรียมเพลงไว้คือจะหวานไม่หวานต้องไปติดตามดูครับก็ใครที่ชอบเราสองคนแม็กเมย์ก็ไปฟังแล้วก็ไปเตรียมร้องเพลงด้วยกันได้ครับ
เหรอบัตรเป็นยังไงบัตรจะยังไงหรือต้อง
รับรองสนุก ก็สามารถสอบถามได้ที่ร้านเลยครับ
เริ่ม สามารถสอบถามได้เนาะนะฮะ
ใช่
เออเออเออ
เดี๋ยว ดูหน้าตาดูยิ้มกิ่มดูแบบค่ะมาติดต่อได้เลยค่ะมาค่ะอย่างงี้
เออเออ
นะฮะนะฮะ
M M M M
ชอบ
เออ
โอ้แล้วเวลาเอาเวลาไหนไปซ้อมกันนะ
เอ็ม ก็ช่วงว่างเราก็คือมาซ้อมคือมันจะมีช่วงว่างที่เราไม่ได้ทำอะไรครับหรือว่าช่วงออกกำลังกายเราก็คิดเพลงหรือว่าคุยกันตลอด
อ๋อเอาแล้ว
ไม่
ซ้อมโชว์ที่นี่เหรอหรือว่าไปซ้อมข้างนอกกัน
ซ้อมข้างนอกครับมีเช่าห้องอะไรครับก็ซ้อมกัน
อ๋อ อ๋อเช่าห้องซ้อมด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
อะไร
แต่ละคนดูเหมือนจินตนาการอะไรไป
ไม่ก็ผมก็ถามดูว่าเขาเอาเวลาไหนคุยกันเพราะต่างคนต่างทำงานไงเออมันต้อง
ธรรมดาคิวนี่เขาแค่เช่าห้องซ้อมกัน
เออ
เองเนี่ยซื้อห้องไว้ซ้อมกันเลยนะ